สิ้นเสียงระเบิดฟ้าพันปกคลุมด้วยฝุ่นดำควันปืนยังลอยอยู่รอบกายสิ้นเสียงทุกอย่างโลกพันก็กลายเป็นเงียบงันใครเป็นตายดีร้ายกันอย่างไร
อย่าเข้ามาก็บ้า
ทนก็เป็นแค่ชายหนึ่งคนที่มีชีวิตธรรมดา
เสียก็หมายแหละ มันที่บ้องงานบ้านเลย
เหมือนใครคนอื่นเพียงต้องมาจับปืนอย่ายืนเลือกเป็นทหารประจำการอยู่แสนไกลหัวใจจากคนหนึ่งคนที่ไม่สูงไม่ใหญ่ไร้ดีแค่ไหนอดทนไม่เคยเหนื่อยและก็ทำด้วยใจเพื่ออะไรที่มันสำคัญกว่าชีวิตไม่คิดยอมให้ใครคนใดทำลายจะเสียเท่าไร
ป้า พ่อผมเริ่มแมงผมนี่
ยังสามารถจะดูแลจนสุดใจเดิมพันด้วยความหวังที่เขามีชีวิตทั้งหมดแม้มันจะลงเอยกันอย่างไรคนคนหนึ่งขอลองดูสักที
โอ้ ตัว อยากได้
คืนหนึ่งคืนที่จันทร์ลับตาข้างบนขอบฟ้ามีเพียงดาว
ไปเลยนี่เลยบ่มันบอกงามเนี่ย เดี๋ยวมาเอาวะ
เป็นคืนมืดมนทนกับเพื่อนอับจนสับสนติดพันอยู่ท่ามกลางวงล้อมที่ไม่มีทางหนีทุกคนเกิดมาต้องตายก็รู้กันอยู่แล้วมีบ้างไหมที่ใครและจะ
ได้ แก้วเรา แก้วได้ห้องนี่
สาทุกคนรอบกายทนหยิบปืนขึ้นประทับบนบ่าในคืนนี้เป็นตายคงต้องตามแต่ดวงชะตา
ก็ได้กันนะ
จะเสียเท่าไร ยังสามารถจะดูแลจนสุดใจเดิมพันด้วยความหวังที่เขามีชีวิตทั้งหมดแม้มันจะลงเอยกันอย่างไรตายเป็นตายไม่หลีกหนีเลือดเนื้อทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อ ใจ ขอบอก แน่เอา
ทดแทนกลับคืนคนในแผ่นดินยินดีเอาชีวิตเป็นชาติพลีสิ้นเสียงระเบิดเหลือไว้เป็นนิรันดร์คนเราตายเป็นตายควรทำในสิ่งดี
มันกล้าทำอะไร กินปลากินหัวปลาจี้บะ กินหัวปลาจี้กะ
ที่เคยงดงาม
เออประเดี๋ยวเอาพักแขนมาเดี๋ยว
คิดถึงวันนั้น
เอามาแต่ดอกรัก
เดี๋ยวอีกอ่ะ
มาแต่ดอกรัก
ยังฝันถึงวันนั้น
วางนะกำกล้องอยู่
ตามเนาะตามไป ไม่เนาะ
น้ำตาที่ไหลจะลบจะเลือนหายไป
ไม่สั่งกะ ต้ม
คิดถึงวันนั้น
สลามไม่เข้าคุณบอกดอก
จะ
สลามไม่เข้า
ยังสาบานจะดูแลจนสุดใจ
จริงๆก็เข้าไอ้มาเบิดมาเท่าว่าไอ้ถึง
ชีวิตทั้งหมดแม้มันจะลงเอยกันอย่างไรตายเป็นตายไม่หลีกหนีเลือดเนื้อทุกหย
เอ้ยหาสามตัวนะพอหน้าไม่ต้อง
กลับคืนคนในแผ่นดิน
เฮ้ย
ยินดี
หันหน้านะ
ชาติพลี
หาจีไทยสุดแล้ว
เหลือไว้เป็นนิรันดร์คนเราตายเป็นตายก็ทำในสิ่งดี
<laughs> ไปติดยาต่อเอาบองคนเดียวต่อ แต่คืนเลยปอ ไม่บองเงา บ่ต้องกับกินยี่ห้อเนี่ยหักหมานี่ <laughs> นั่งทูบหน้าคนสาวพลาดนี่เนี่ย
นอนมาเงา
โอ้ยอีครบ
ความมืดมิด อยู่ตรงนี้ ไม่มีแสงดาวสักดวง
เนี่ยไม่ใจไอ้เบอร์น้ำเปล่าก่อน
เบิ่งเงามึงบัก
ควานหา เรามี ว่าตัวฉันยืนที่ใด ไม่รู้ไม่เจอ อะไร
ไปให้ไง
ใครที่
ไปให้กัน
ฉันบ้างมีแต่ความกลัว กลัวเพราะมันแสนอ้างว้างหลับตาลืมตาไม่
เอ้ยมีครบไอ้ไพ่ครบ
สักครั้ง
หาบุตรห้องคิงก็บ้านไอ้
เมื่อไรคืนนี้
โอ้ แม่งเล่นหัวมันติ๋มแล้วเราไม่ เล่นเลย นอนเข้าปากเดียว
เป็นเพียงแค่ฝัน ตอนนี้ข้างในจิตใจ มันแสนทรมาน
มาแจก
ผ่านมันไปได้ไหม
ยังเราเลย แต่บ้า ตังมันเจ้าเลยครับผมหมาเรามา
เรามา
เดียวเลย
ไอ้เหี้ยคนทราบ มันจะทำอะไรกับทุกอย่าง
ไปโม่เนาะ
เนี่ย
โอ้นี่ครับ เอ็ม
ผมไม่ทัก
ผมไม่ทักครับ
ไอ้เหี้ย
เอ็มมันทักเซียน
ไม่ใช่ระเบิดสวนครับเจ๊กอยู่บนดอยครับ
ดอกพอลอก
เจ๊กบนดอย
ไปก็ไอ้ไปก็โคเลนเจอร์
เอาไหมจะได้ เมื่อไหร่ให้ตัวไหน
นี่พลังโบ๊ะไม่ยิงยางป่า
เปลี่ยน
นี่ละกำลัง นี่ละกำลังยิงป่าอยู่ใจเย็นๆโอ้
นี่ละนี่ละ
ล่ะ
บอก
บอกว่านี่มันดึงแน่นขนาดนั้น
คุณน่ะซ้ำกันนะแต่มึงนะให้เรานี่นะ
โอ้12 รอบ
แล้วเรายิ่งเอาวางหลายเนาะ โอ้
โลเล่
ผมดันก็
โอ้ย
ละ
ก็พายไปหนักพายไป
วันนี้เอาอย่างมามัดลูก
โอ้ยคนนี้เนี่ยตั้งนะ หัว
โยงไงนี่
แล้วเราแม่
ว่าที่นี่นะยุ่งลงไง
เขาละกันนะยุ่งก็ไปยุ่ง
เดี๋ยวปีจักตอกกันน้องเย็น
ยุ่งน้องเขาละปากแตกกันนะ ไปเอา น้องค่อยได้เอาไปเติมหัวโต มากูหาเลยดอก หาอะไรวะ
เมื่อไร
อ๋อยิ่งถึงมา
จะเป็นเพียงแค่ฝัน ตอนนี้ข้างในจิตใจ
ครับป่าแล้วนี่ก็
มันไปได้ไหม
เดี๋ยวไม่ให้ระวัง จะไม่
หลังไฟฟ้าเงา
นั่นแหละ
กับเลยไทยไอ้แต่ก็ไอ้ ไทยชมบรรยากาศ มุมมอง
ให้พ้นเป็นวันใหม่ ยังคงมีจริงใช่ไหม ยังเมื่อรอใครคนนั้น รอคอยให้คนอย่างฉันเจอคนที่เข้าใจ สลาย
ไม่มีกันครับอ่ะ
มืดมนเปลี่ยนฉันเป็นคนใหม่ ยังคงมีจริงใช่ไหม สักคนที่นำทางหั
ยิบแต่หาเธอมาก็ได้หรอก
เป็นแสงแรกของชีวิต สลายทุกความผิดหวัง
เตือนแล้วก็รักกูจริง
ยังมีจริงใช่ไหม คนนั้นที่ฉันนั้นเฝ้ารอ ใครสักคนที่เขา
เขากล้องตลอดเลยไอ้เหี้ยนี่มั่ว
จะห้องลอยตั้งกล้องไว้เลย
มั่วจะถ่ายทำไม ได้สาระ
ตำรวจต้องเต่าขาขึ้น ตำรวจเต่าขาขึ้นหนังเพนี่ยิงขาไปนี่
ว่าล้มมันจะตีร่องนี้
แต่หน้าเต็มจอ
เฮ้ยไอ้
เออเนี่ยวันนี้เขากล้องแต่เจ้าแล้วนี่